ดวงดาวแห่งการสร้างสรรค์จิตวิญญาณดวงดาราอำมหิตโจมตี หายไปซะ ตุ่มตุ่มตุ่ม เป็นไปไม่ได้อย่างเจียนมีการบ่มเพาะขอบเขตทรราชขั้นแรกเขายังสามารถต่อสู้กับเสี่ยวจงหวงได้เลยพลังอะไรกันถึงสามารถฆ่าอย่างเจียนได้ในกระบวนท่าเดียวนี่มันต้องล้อเล่นแน่ๆเลย พลังการต่อสู้ของฉินหนานนั้นเทียบเท่ากับขอบเขตทรราชขั้นสามนี่หรือว่าข่าวที่เสี่ยวจงหวงชนะฉินหนานได้นั้นจะเป็นเรื่องโกหก เจียงปี้หลานเสี่ยวจงหวงพวกเจ้ารีบออกมาได้แล้ว ลู่เทียนกังโจซวนเจ้าทรยศต่อพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์ฉิงหลงและร่วมมือกับเสี่ยวจงหวงมาจัดการกับข้าพวกเจ้าสมควรตาย แต่ข้าจะไว้ชีวิตพวกเจ้าและให้พวกเจ้าใช้ชีวิตเยี่ยงขยะ อาฮ่า เส้นลมปราณของข้าการบ่มเพาะของข้า ฉินหนานเจ้ามันอวดดีเกินไปชีวิตของเจ้าจะจบลงในวันนี้แหละ จะเป็นเช่นนั้นหรอข้าก็อยากจะรู้ว่าเจ้ามีวิธีไหนที่จะฆ่าข้า ผู้ที่ถูกคาดหวังทุกคนของพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์เฟยหยางข้ามีแผนที่จะกำจัดฉินหนานแต่ข้าต้องขอความร่วมมือจากทุกคนโปรดร่วมมือกับข้าด้วยในเมื่อท่านร้องขอข้าก็ยินดีใช่ถ้าเกิดพวกเราร่วมมือกันเราจะต้องฆ่าฉินหนานได้แน่นอน เริ่มเลยจิตวิญญาณกลืนกินจิตใจ หอมมฤตยูสี่ทิศ เจ้าพยายามที่จะฆ่าข้าด้วยการก่อตัวนี่น่ะเหรอ มันดีมากที่เจ้าเข้ามาพร้อมกันเพราะมันช่วยให้ข้าไม่ต้องตามกำจัดทีละคน ไม่เป็นไปไม่ได้ เจ้าใช้พลังการต่อสู้ไปเยอะแล้วแล้วทำไมเจ้าถึงยังใช้พลังได้มากมายขนาดนี้อยู่มันไม่สมเหตุสมผลเอาซะเลยหยุดพูดไร้สาระได้แล้ว อ้า พวกเจ้าไล่ล่าข้าซ้ำไปซ้ำมา ทีนี้อย่ามาว่าข้าที่ไม่มีเมตตาต่อเจ้า หยุดนะ นี่มันเป็นเรื่องของสาวกผู้นำศักดิ์สิทธิ์เฟยหยางท่านคงไม่คิดจะไปก้าวก่ายโดยไม่ได้รับอนุญาตใช่หรือไม่ ยา มามามาไม่นะหยุดการกระทำของเจ้าซะ ประมุขท่านประมุขมาแล้ว ลูกศิษย์ของพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์เฟยหยางทั้งหลายจงตั้งใจฟังนี่คือประมุขของยอดเขาดวงดาราซึ่งเป็นหนึ่งในสี่กลุ่มใหญ่ของทวีปตะวันออกของเขตบนนอกจากนี้เขายังเป็นผู้ยิ่งใหญ่แห่งพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์เฟยหยางเคารพท่านผู้ยิ่งใหญ่เคารพท่านผู้ยิ่งใหญ่ ร่างกายของข้าทำไมอยู่ๆถึงขยับไม่ได้นะ เจ้าคือฉินหนานสินะฉินหนานข้าประทับใจในความสามารถที่โดดเด่นของเจ้าดังนั้นข้าจึงยินดีที่จะฝ่าฝืนกติกาเดิมและรับสมัครเจ้าเป็นศิษย์ชั้นในของยอดเขาดวงดาราข้าจะไม่ลงโทษเจ้าสำหรับความผิดที่เจ้ากระทำมาก่อนหน้านี้เจ้าคิดว่าดีหรือไม่จะให้ข้าออกจากพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์ชิงหลงหรือฝันไปเถอะ เป็นไปได้ไหมที่ชายคนนี้สกัดกั้นการเคลื่อนไหวของเราฉินหนานข้าอยากให้เจ้าคิดอย่างรอบคอบผู้นำศักดิ์สิทธิ์ชิงหลงก็จะตายในอีกครึ่งปีแม้ว่าเจ้าจะได้รับสมบัติของมหาสมุทรแห่งความตายเจ้าก็ไม่สามารถช่วยเขาได้ดังนั้นเจ้าจะไม่มีใครคอยปกป้องเจ้าได้อีกแล้วและเมื่อถึงตอนนั้นเจ้าคิดว่าเจ้ายังสามารถอยู่รอดในเขตล่างได้หรือไม่เจ้าอาจจะมีชีวิตรอดแต่เรื่องนั้นสำคัญอย่างนั้นหรอเมื่อเจ้ามาถึงทวีปตะวันออกแล้วถ้าเกิดข้าต้องการให้เจ้าตายเจ้าก็จะต้องตายโดยไม่มีใครช่วยเจ้าได้ทั้งนั้น คิดจะขู่ข้าอย่างนั้นเหรอ ในโลกนี้ไม่มีใครที่จะมาเปลี่ยนการตัดสินใจของข้าได้ทั้งนั้น เป็นแค่อัจฉริยะของเขตล่างเจ้ากล้าที่จะท้าทายข้า ข้าจะให้เจ้าตายอย่างที่เจ้าต้องการ ตาเฒ่าเจ้ากล้าที่จะทำตัวน่ารังเกียจทั้งๆที่เป็นแค่ร่างจำแลงของเจ้าที่มาที่นี่เนี่ยนะ ข้าขยับได้แล้ว เสร็จข้าละ ย่า อ้า ฉินหนานเจ้ากล้าดียังไงถึงกล้าทำแบบนี้ต่อหน้าข้า โทษของเจ้าคือความตาย ฮ่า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 ตอนนี้ฉินหนานก็ได้กำจัดอัจฉริยะของเจ้าไปกว่าสิบคนแล้ว ตอนนี้ถึงเวลาแล้วที่ข้าจะส่องแสงบ้าง ฉินหนานกลับไปที่พื้นที่ศักดิ์สิทธิ์ชิงหลงเดี๋ยวนี้ ต่อไปข้ากับทางซิงซานจะจัดการเอง ในพระราชวังศักดิ์สิทธิ์ชิงหลง ฉินหนานจะกล้ามากจนไม่ฟังที่ข้าพูดเลยเหรอ ไปท้าทายพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์ทั้งหมดด้วยตัวเจ้าเองเนี่ยนะ เจ้าพยายามที่จะเป็นวีรบุรุษหรือยังไง อ่าเบาๆหน่อยสิข้าเจ็บนะ แต่แก่อย่างพวกเจ้าสองคนที่อยู่มานานกว่าร้อยปีแล้วก็ควรที่จะควบคุมเขาไม่ใช่ทำตัวบ้าๆบอๆตามเขาเจ้าคิดอะไรกันอยู่ฮะ ฉินหนานเหลือเวลาอีกเพียงหกเดือนจนกว่ามหาสมุทรแห่งความตายจะเปิด จงใช้ประโยชน์จากเวลาที่เหลือในการบ่มเพาะซะ พวกนั้นไม่น่าจะเคลื่อนไหวอะไรหลังจากที่สูญเสียครั้งใหญ่ จงตั้งใจซะ ข้าขอตัวก่อนอะแฮมชายชราอย่างข้าไม่ค่อยรู้เรื่องนัก อย่าโทษข้าเลย ไปแล้วจ้า นี่ข้าน่ากลัวขนาดนั้นเลยหรือยังไง ไปกันไวจังเลยนะ ข้าจะไปบ่มเพาะก่อนนะเจ้าหญิง ท่านดูแลบาดแผลให้หายดีเถอะ เดี๋ยวข้าจะล้างแค้นเสี่ยวจงหวงให้เอง ข้าเคยบอกไปแล้วว่าข้าจะล้างแค้นเอง เจ้านี่โง่เง่าจริงๆเลย